สวัสดีครับ ระหว่างทางไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวพาชม อาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพนะครับ ที่ปลดประจำการแล้ว อันนี้เป็น เครื่องยิงลูกระเบิดครับ ขนาด 120 มิลลิเมตร ครับ เดี๋ยวให้ชมแบบใกล้ๆนะครับ อันนี้ปากกระบอกเขาปิดไว้คงกันน้ำเข้าครับ เวลาฝนตก ครับอันนี้เป็นฐานยิง ข้างล่างนี่ ครับสามารถ ล็อก เอาไว้ล็อกกับพื้นได้ จะเป็นแหลมๆครับ ครับเมื่อกี้อ่านข้อมูลเขาบอกว่า ยิงได้ทั้งแบบอัตโนมัติแล้วก็แบบลั่นไกครับ ครับไอตัวนี้น่าจะเป็นไกลปืน นี่ตัวนี้ แบบกระตุกครับกระตุกลั่นไก นะครับ กระตุกลั่นไกก็ได้ หรือว่าใส่ลูกทางปาก แล้วให้มันยิงไปโดยอัตโนมัติก็ได้ ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชม